สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า ถูกต้องเย้มาแล้ว กับน้องๆ BUS because of you I shine ถูกต้องกับซิงเกิลล่าสุดนะคะที่ปล่อยออกมาสุขสันต์วันคิดถึง
เย้
ถูกต้องแค่ชื่อเนี่ย ยังไม่กล้าเดาว่ามันจะเป็นแนวไหน
เออแต่ดูจะซึ้งๆอยู่
ซึ้งหรือว่าเศร้าหรือยังไง ไม่รู้
ดีกว่าเดี๋ยวรอ
ไม่รู้เดี๋ยวรอดูกันเลยดีกว่านะทุกคน แต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ ฝาก membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายเราอยู่ใน playlist exclusive for member จ้า และเราจะมีปุ่ม super thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับไปไปดูกันเลยจ้า
โอ้
อุ้ย
next
ว้ายคำสมิดา
โอ้โหน่ารัก
เฮ้ยเหมือน เล็กละ
มุมนี้คุณ
ว้าย ขนเอเอโอ้ยน่ารัก
น่ารักจังว้าว
เฮ้ย
น่ารัก เออ
โอ้ยยิ่งโตยิ่งหล่อ
เฮ้ยโตย
คุณครู คุณบ้า
ดุดแพรใหม่มาก
โอ้โห
ว้าวหล่อมาก
โอ้ยพี่ไทย
โอ้ยไทยหล่อมาก
เพลงเพราะมากเลยอ่ะ
เพลงดีจริงเหรอ
โอ้ย
โอ้ยน่ารักอ่ะ
โอ้ยเพลงดีจริงว่ะ
เพลงความหมายดีจังเลยอ่ะ
มึงเพลงปัดฉิมได้เลยอ่ะ
โอ้ย
เพลงดีมาก
หล่อมาก
โอ้โหคุณอา โอ้ยน่ารัก
อยากเป็นมาหมีอลัน
จังหล่อ
แต่น่ารักมากเลยค่ะ
น่ารักจังเลย
เราตั้งใจฟังท่อนฮุกใหม่ นี่น่ารักมากเด็ก
โอ้โหไทยหล่อมาก
พี่ไทยหล่อขึ้นทุกวันอะ
มาก
โหพี่ฮะ
ผมยาวเลย
อืมอืม
เฮ้ยค่ะ
ไม่มีวันไหนไม่คิดถึงเธอ โอ้ย
โอ้ย โอ้ยเอ็นดูเด็ก
โอ้
โห
เพลงนี้ดีมาก
ทุกคนหล่อจังเลยอ่ะ
ยังไม่เปียกยังไม่เปียก
เปียกแล้ว มากขึ้นทุกปีทำอย่างนี้กันอีกแล้วพี่เต้ย
ๆใช่
โอ้ยดีจังเลยอ่ะ
โอ้ยดีอ่ะ
โอ้ยเพลงเพอมาก
เธอจริงหนูก็ออกว่า
ทุกคนดีมากเลยอ่ะ ว้าว
เขาทำมานี่ดีเนาะ story เขาอะแบบในใน
อื ม
เอ็ม วี อะดีจัง
น่ารักจัง
เต้นเพลง Because of You I Shine
โห
โอ้โห หล่ออะไรขนาดนั้น
กล้าแบบนี้
ดีมากอันนี้ดีมาก
โอ้โห มันนี้
ว้ายเอ๊ะ
โอ้โห
โอ้
ยังคอยแอบหวังให้ไปได้ดี
มึงนะเพลงดีมากเลยอะ
จริง
โอ้ย
ถ้าร้องในคอนก็ร้องไห้อะมึงเอางี้เลย
จริง มึงเรา เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูด อุ้ย น่ารัก เด็กๆชอบกั้นหายใจกันใต้น้ำอ่ะแบบแข่งกันอ่ะ
เล่นกันหน่อยจ้ะ นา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 
สุขสันต์วันคิดถึงเธอ
น้องเก่งมาก
โหจะปีหนึ่งแล้วอะ
สุขสันต์วันคิดถึงเธอ
เร็วมากหุ้ย
ว้า ว
lyrics แพทเนี่ยมองไม่ทัน ทรงยศครับพี่หยง
อ๋อ ดีมาก
จบไปแล้วครับ
โอ้สุข
จบไปแล้ว สุขสันต์วันคิดถึง
เฮ้ยฟินว่ะฟินมาก
เออ
ฟินมากเขาเพลงดีจัง
เพลงดีมาก <coughs> วันนี้ที่เราอัดคือวันที่น้องจัดคอนครบรอบหนึ่งปี
เพลงดีมาก ใช่
วันนี้ใช่ไหม
วันนี
วันนี้วัน้ที่หก
พอดีเป๊ะเลย
ใช่ วันที่หกที่เราอัดกันเนี่ย
ใช่ เออแบบพอฟังปุ๊บ พี่พี่โดนพูดไงว่าแบบถ้าร้องในคอนต้องร้องให้เลย ร้องแน
ร้องแน
ลองแน่
่
่
ต้องมีแน่นอนเลย
แล้วเมื่อไหร่ final จะประกาศอะคะ
อื
เออ
ม ดีจังเลยอ่ะ
เนาะ
คือโหเพลงแบบ
วันนี้เลยใช่ไหมวันศุกร์ใช่ไหม
วันใช่วันนี้ที่จัดคอนครบรอบหนึ่ง
ใช่วันนี้แหละที่เขาจัดคอนครบรอบหนึ่งปี ที่วัน
ที่วันเนี่ย
ปี วันแบงคอก
โหแล้วบัตรไม่แย่งกัน
วันแบงคอก
ก็
กระจุดกระจาย
มึง
แย่งกัน
เลย
แย่งกันแป๊บเดียวหมดค่ะ
ไวมาก อันนี้คือแบบตื่นมากะจะลองกดถ้าได้ก็จะไปอะไรเงี้ย เข้าไปปุ๊บฟรึบ
หมดเร็วมาก
ฮา
ไม่เหลือ
เธอ
ฮาโรฟรึบ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะวอนนะคะพี่ยงนะคะคอนใหญ่นะคะ
ฟรึบ ขอใหญ่กว่านี้เยอะ
ขอแบบว่าใหญ่กว่านี้
ลานโอลิมปิก
ๆนะ
จริงค่ะ
เพราะว่ามันจะไม่พอกับ
ความ
ความต้องการ
บี เอส
ต้องการ
ของทุกคน
ใช่ค่ะ จริงเพราะว่าพวกเรา
จริง
แท่งไฟด้วยค่ะ
จริง
แท่งไฟประกาศแล้วนะคะ
ยังยังไม่เห็นเลยอะ
ประกาศได้แล้วนะคะ
เออ
เออ
หมายถึงว่าประกาศได้แล้วนะคะ
ประกาศได้แล้วค่ะ
หมายถึงว่าอยากเห็นไงอยากเห็นลักษณะ
สรุปว่า บอกว่าเราเรากำลังลงคลิปไปแล้ว
บง
หรือไม่หรือไม่หรือไม่ก็อย่างนี้ก็ได้
ประกาศวันนี้
ถ้าไม่ใช่ตอนนี้
วางให้เลยวางให้เลย
ขอหลังปีใหม่สักกุมภาเพราะว่ามกราเราใช้เงินเยอะกับปีใหม่
เราใช้ปลายปีนี้แล้ว
เราใช่
เราใช้ตั้งแต่ปลายธันวาแล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย
มันคอนมันรอเยอะไง
ใช่
ผู้จัดผู้จัดต้องเข้าใจแฟนคลับ
ต้องให้เขามีเงินในการซื้อ
วอน ใช่เพราะว่าถ้าเกิดประกาศปลายปีขายปลายปีอะเงินเราจะหมดไปกับเงินเราจะหมดไปกับการเที่ยวปีใหม่ เราจะ
ไม่เงินเราจะหมดไปกับวง
อ๋อเราเงินเราจะหมดไปกับวงเราจะเราจะเราจะไม่เราจะไม่มีเงินไปเที่ยวปีใหม่
รบกวนเป็นระยะห่าง
เพราะฉะนั้นเนี่ย
เพราะว่าเรา priority
ใช่ priority เราต้องได้เราต้องมีวงบัสก่อนไง ปีใหม่เราอยู่บ้านได้ ปีใหม่เราอยู่บ้านได้ เออ
เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้เราไปเที่ยว
ใช่
วอนให้
ประกาศ
หลัง
ประกาศหลังปีใหม่ ประกาศวงแล้วก็ประกาศ
คอนเลย
จองบัตร
สักประมาณปลายปลายๆมกรา
ปลายมกราเงินเดือนออก
สักยี่สิบห้า
เอออย่างนั้นแหละเวลาที่เหมาะสม
อะไรอย่างนั้น นะ
เธอ
คิดไว้ให้แหละ
คิดไว้ให้แล้วนะคะ
คิดไว้แล้ว
วอนนะคะ
นะคะ
ถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่ท่านใดมาเห็นก็
ฝากด้วย
รับฝากฝากรับไว้พิจารณาด้วยนะคะ
ใช่แผ่นนี้แผ่นนี้
เธอแต่อันเนี้ยเราคิดกันแบบวูวาววูวาวมาก
ชอบ
จริง
ทุกคนหล่อมาก
mood ได้อะ
จริง
ได้
เพลงดี
เพราะว่าบัสยังไม่มีเพลงช้าๆ ความหมายดีๆ แบบนี้เลย ความหมายแบบแบบแบบเป็นแบบให้กำลังใจเป็นแบบความรัก เพราะว่า
เป็นความคิดถึง
เพราะว่าแบบเพลงช้าๆที่ออกมาก็จะแบบเศร้าๆหน่อยไหมแค่น้องชายอะไรอย่างเงี้ยประมาณ
เศร้า
นี่เพลงใช้ได้หลายโอกาสมากเลยนะแบบมันไม่ใช่เฉพาะแบบคนหนึ่งให้คนหนึ่งอ่ะนี่ก็ยังคิดว่าอืมเพลงปัดฉิมยังได้เลยอ่ะเพลงเพราะ
นั้นใช่ไหม แค่ไหนแค่นั้น
ได้เรียนจบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มาก ไม่มีวันไหนไม่คิดถึงเธออะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่ามันคือแบบมิตรภาพความทรงจ
ความทรง
มันคือ
ำความรู้สึกดีๆที่มีให้กันนี่ว่าแบบ
ตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกัน
จริงเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะเปรียบเทียบอะเราเรารู้สึกว่าแฟนคลับอะก็ผูกพันกับบัสเหมือนกันเพราะว่า
มันก็ร่วมเดินทางด้วยกัน
ตั้งแต่ เจ็ด แปด เก้า ที่เราเดินทางกันมา
อืม
ตั้งนานเนาะ
ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ต้นนะ
ใช่แล้วเราก็เห็นการเติบโตของทั้ง สิบสอง สิบสอง คนมาแบบอย่างต่อเนื่องอะ
อืม
จนวันนี้เรากล้าพูดได้เลยว่าเขาคืออันเบอร์ต้นของวงการไปแล้วอะจริง
จริงระดับ top แน่นอน
เนาะ
แบบต้องติด top three ใช่
จริงเขาคือเบอร์ต้นของวงการแล้วอะซึ่งซึ่งเราเราดีใจมากเลยที่เราได้รักเด็กกลุ่มนี้อะ
ใช่ แล้วก็เห็นการพัฒนาในในหลายรูปแบบเนาะ
ถือ ถือว่าเป็นเด็กกลุ่ม
กลุ่มใหญ่กลุ่ม
กลุ่มน่าจะเป็นกลุ่ม น่าจะกลุ่มแบบแทบจะเป็นกลุ่มเดียวด้วยซ้ำที่เราเห็นเขามาตั้งแต่ต้นน่ะ
อืมและจำนวนเยอะขนาดนี้เนาะ
ที่ที่เราแบบติดตามเขามาจริง
ที่เราตามจริงจัง
ๆ ตั้งแต่แบบในรายการที่ยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ใช่
จะมีใครบ้าง
โอ้จนแบบทุกวันนี้คือต้องยอมรับจริง ๆ ว่าแบบแฟนคลับเยอะมาก
แล้วตัวน้องเองก็ต้องพยายามทุกอย่างหมายถึงว่าเนาะต้องพัฒนาตัวเอง
ใช่
เนาะ
แบบ
จริงหลายอย่าง
แล้วเป็นแบบ
ทั้งด้านการเรียนทั้งด้าน skill การทำงาน
จริงเด็กๆต้องทำหลายอย่างควบคู่กัน
เนอะ
ใช่เยอะมาก
น้องน้องน้องเก่งมาก เก่งมากที่แบบว่าทั้ง
จริง
จัดสรรเวลาเรียนการฝึกซ้อมการเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วหลาย ๆ คนเลยอะที่แบบ ตอนที่อยู่ในรายการประมาณม หกอะที่กำลังจะเข้ามหาลัยแล้วต้องเอาตัวเองเพื่อที่จะต้องสอบเข้ามหาลัยด้วยอะไรเงี้ย
ใช่หลาย ใช่ หัวเลี้ยวหัวต่อแบบมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องๆก็คือทำได้กันเก่งมาก
จริง แล้วแบบ ทุกคนทำได้ดีมากเนี่ยแบบโอ้เห็นน้องแบบติดที่ที่แบ
เนาะ
เออเห็นข่าวน้องๆไปเออได้มีโอกาสไปขึ้นโชว์งานเวทีใหญ่ๆเนาะแบบอยากเห็นมากเลยเนาะ
บดีๆอะไรเงี้ยการเรียนอะไรเงี้ย อืม อืม
เนาะ
สู้ๆนะงาน เอ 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 ใช่ไหม
อืม เหมือนน้องจะมีโอกาสได้ขึ้น
ดีมาก
ใช
ด้วยใช่ไหมก็ดีใจกับ
่
เนาะ
เด็กๆเนาะแล้วก็แบบชอบ
เนาะเป็นเวทีแบบเวทีสากลเลยเนาะ
จริงใน เอ็ม วี ก็คือดุจแพรใหม่มาก
ชอบ เอ็ม วีแบบโหหล่อทุกชุดนะ
ทุกคนเลย
ละมุนมาก
สร้าง story ได้แบบเนาะแบบสไตล์พี่ยงเหมือนกันนะแต่ก็แบบ
อืมอืมอืมมีเรื่องราว
เออมีเรื่องราวแบบให้ชวนคิดถึงอ่ะ
อืม
น่ารัก
ชอบอะที่คือมันเป็นเรื่องของความคิดถึงที่แบบอ่ะแม้จะไม่ได้เจอ่กันก็ยัง
ใช
ยังมี
คิดถึง
ความทรงจำความ
ความรู้สึกดีๆความ
เออยังคิดถึง
ทรงจำของเร
ทรงจำดีๆ
ทุกๆปี
า
ยังหวังให้เธอไปได้ดีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเออมันคือเหมือนคำอวยพรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เนาะ
เออ
ใช่
ดีมากเลย
และดูแล้วก็คือแบบเพลินตาเพลินใจมากภาพสวยแบบ
จริง
ชอบมากคือไม่มีอะไรเลยมีแค่น้องๆเล่นกันอยู่อย่างนั้นอะใน
อืม
เอ็ม วี อะเล่นไปเล่นมาดำน้ำเป่าลูกโป่งเล่นกับน้องหมาอะไรอย่างเงี้ย
จะบอกว่า ตัว ตัวเปียกยังหล่อเลยอะหน้า
อืม
จริง
เปียกยังหล่อเลยอะผมเปียกแบบยังหล่ออะแบบทุกคนรอด
อืม ไม่มีวันไหน
เนาะ
จริงเอ้ยฟังรอบนึงสามารถแบบ
เออ
ใช่
ไปได้เลยนะเออแบบร้องงึมงำตามได้เลยอะคือเพลงดีมากเพลงทำงานมากจริงๆอะ
จริงค่ะเนาะ
จริงทุกคนต้องชอบเพลงนี้มากแน่
ใช่ดีใจสุดๆที่ได้รู้จักกับน้องบัสนะคะทุกค
จริง
ๆจริง
รอ
น
ภาคภูมิใจภาคภูมิใจ
จริง คนใกล้ตัวฉันเป็น บี เอส เยอะมาก
เยอะไหมเหมือน
จริงเหมือน
เพื่อน
กัน
กัน
เพื่อนครูที่โรงเรียนลูกศิษย์ต่างๆเป็น
น้องที่ทำงานก็คือแบบชอบมาก
เหมือนกันเหมือนกันแล้วเราแบบทุกเพศทุกวัยเป็นบีอาร์
กันเยอะมาก จริง ทุกวันเนี้ยแล้วเกิดว่าใครเล่น TikTok ก็จะต้องมีโค้ด
อืม
เวลาที่แบบว่าฉันเคยเห็นเวลาแบบว่าเด็กประถมอะท่องแฟนชานได้
อ๋อ
ประถมอะนะ
มีท่าด้วยมีท่าแต่ฉันยังทำตามไม่ได้เพราะฉันเห็นน้องคนนั้นบ่อยมาก
เออ ใช่ ว่า น้องน้องมาคริสทำบ่อยมาก
มาคริส
จะอะไรอย่างเงี้ยจัง
เออใช่
จริงเหรอเฮ้ย
พี่มัสสุมีท่าอะไรอย่างเงี้ยพี่มัสสุอะไรเงี้ยมีโค้ด
อ๋อมีโค้ดมีโค้ดเหรอ
แล้ว
เขามีมีท่า
เด็กประถมเด็กอนุบาลท่องแฟนฉัน บัสได้ทุกคน
เพราะบวกกับ
อุ้ย
มึงบวกกับท่าทาง
ท่าทาง
อุ้ย
มึงมึงเป็นป้ามึงต้องอย่าสู้
จริง
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวซ้อมก่อนนะ
ต้องสู้เด็กนะ
นี่ฉันเปิดดูน้องเขาหลายรอบฉันยังทำไม่ได้เลย
เออ จริง
<laughs> แต่น้องเขาเก่งอ่ะแบบช่าง
เด็กๆจำเก่งอ่ะ
create
ใช่
เออแล้วแบบเจ้าเด็กบัตก็คือเห็นน้องคนนั้นทำแล้วก็ไปทำตามน้องเอ็นดูมากทุกคน
แล้วก็เป็นทำตามว่า นะคะทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจให้บัสด้วยนะครับ
ใช่จ้า
แล้วก็ติดตามผลงานน้องๆต่อไปนะจ๊ะ WatchWhy ก็จะเป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นแรง
ครับผม
support บัสนะทุก
อืม
เย
คน
้
วันนี้พวกเราสามคนลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย